สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียนที่น่ารักของ Kru Tuck ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยว Kru Tuck จะพาพวกเราไปดู วิธีการส่งงานใน Google Classroom นะคะว่ามันส่งยังไง แล้วก็ไปดูไปเช็คงานเราว่าเรายังไม่ได้ส่งอะไรบ้างนะคะ งั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะเรามาดูวิธีการส่งงานใน Google Classroom นะคะ อันนี้ครูโหลดมาจาก Play Store นะคะสำหรับ Android นะ กดเข้าไปเลย อ่ามันก็จะขึ้นมาหน้าแรกของเราเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ เราก็กดเข้าไปในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะมีงานขึ้นมาให้อยู่ที่ข้างล่างของหน้าจอนะ มันจะขึ้นว่างานของชั้นเรียนเราก็กดเข้าไปดูเลย ก็จะขึ้นมา มีหนึ่งงานแล้วก็กดเข้าไปดูว่าคืองานอะไร เขาก็บอกว่าให้นักเรียนค้นหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาอย่างน้อย สิบ โปรแกรมนะคะ แล้วส่งใน Google Classroom คำอธิบายคือ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งหรือพิมพ์ในโทรศัพท์แล้วแคปหน้าจอส่งก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็เราจะมาดูการส่งงานกัน เห็นข้างล่างของหน้าจอไหมคะ มันจะขึ้นว่างานของคุณนะ แล้วก็จะมีลูกศรเล็กๆ แล้วให้เรากดไปเลย นี่ก็จะขึ้นมาว่า คุณยังไม่ได้อัปโหลดไฟล์แนบก็คืองานเรายังไม่ได้ส่งนะคะ อ่า ต่อไปมาดูการส่งงานกัน มันก็จะขึ้นว่าให้บวกเพิ่มงานนะคะ อันนั้นคือเรากำลังจะส่งงานแล้วเราก็กดเข้าไป นี่ก็จะขึ้นมาว่า Drive กล้อง อัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดไฟล์ ลิงก์ หรือว่าสร้างใหม่นะคะคำอธิบายเมื่อกี้ก็คือให้เราส่งเป็นรูปนะคะ เราก็จะมาอัปโหลดรูปภาพกัน คลิกเข้าไปที่อัปโหลดรูปภาพค่ะ นี่เราก็จะมาเลือกรูปภาพที่เราต้องการส่งนะคะ กดเข้าไป เลือกหนึ่งรูปภาพ โอเค กำลังอัพนะคะ นี่เราอัพเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือเรายังไม่ได้ส่งนะคะ นักเรียนอย่าลืมขั้นตอนนี้สำคัญมาก เราต้องกดส่งก่อนที่จะออกไปนะคะ ก็คือข้างล่างของจอมันจะมีคำว่าส่งให้เรากดคำว่าส่งเลยค่ะ นี่เขาก็จะขึ้นมาให้เราส่งงานนะคะ โอเค นี่เราส่งแล้ว ก็จะขึ้นมาว่าส่งงานแล้ว ต่อไปเราก็จะไปดูว่างานของเราส่งครบหรือยัง เราก็ต้องกดจอพับลงมาก็คือลูกศรข้างบนนะคะ แล้วกดลงมา โอเค เราก็กดลูกศรกลับนะคะ มาดูว่างานของเราครบหรือยังให้มากดที่สามขีดข้างบนซ้ายนะคะ ให้กดลงไปเลย ก็จะขึ้นมาว่า เราก็จะมีสิ่งที่ต้องทำนะคะ เราก็กดลงไป มาดูว่าเรายังไม่ส่งอะไร แล้วก็ไปกดที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเราไม่มีงานที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ก็แสดงว่างานของเราเสร็จแล้ว โอเคค่ะ อ่านักเรียนรู้วิธีการส่งงานแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมส่งงานของ Kru Tuck นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยว Kru Tuck ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย